ศิลปะไทยในแต่ละยุค ศิลปะไทยเริ่มตั้งแต่สมัยทวาราวดี ศรีวิชัย ลพบุรี เมื่อกลุ่มคนไทยตั้งเป็นปึกแผ่นแล้ว ศิลปะไทย ช่างไทยพยายามสร้างสรรค์ให้มีลักษณะพิเศษกว่าศิลปะของชาติอื่นๆ มีการประดิษฐ์ลวดลายไทยเป็นเครื่องตกแต่ง ทำให้ลักษณะศิลปะไทยมีรูปแบบเฉพาะ และได้สอดแทรกวัฒนธรรมขนบธรรมเนียม ประเพณี และความรู้สึกของคนไทยไว้ในงานเหล่านั้น ศิลปะทวาราวดี อาณาจักรทวาราวดี พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 เป็นชนชาติมอญ ละโว้ มีศูนย์กลางอยู่บริเวณจังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี อำเภออู่ทอง และกินจนไปถึงภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถบจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดปราจีนบุรี และขึ้นไปจนถึงทางเหนือจังหวัดลำพูน มีศิลปะเป็นของตนเอง จิตรกรรม ไม่เหลืออะไรปรากฏเป็นหลักฐานด้านจิตรกรรม ชำรุดเสียหายไปหมดแล้ว เพราะงานจิตรกรรมเขียนด้วยวัสดุไม่คงทน และถูกแดดถูกฝนจึงสูญหายไป ประติมากรรม เช่น พระพุทธรูปนั่งห้อยพระบาท ปางแสดงปฐมเทศนา พระพุทธรูปศิลาขาว เป็นต้น สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมแบบทวาราวดี มักก่ออิฐและใช้สอดิน เช่น วัดพระเมรุและเจดีย์จุลประโทน จังหวัดนครปฐม บางแห่งมีการใช้ศิลาแลงบ้าง เช่น ก่อสร้างบริเวณฐานสถูป การก่อสร้างเจดีย์ในสมัยทวาราวดี พบตั้งเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยม เจดีย์ทรงระฆังคว่ำ มียอดแหลมอยู่ด้านบน ศิลปะศรีวิชัย เป็นชื่อเรียกกลุ่มศิลปะโบราณที่สร้างขึ้นในช่วงระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 17 โดยคาดว่าน่าจะมีศูนย์กลางของอาณาจักรอยู่บริเวณอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และที่บางส่วนของจังหวัดนครศรี จิตรกรรมในสมัยนี้ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน ประติมากรรมได้แก่ พระโพธิสัตว์โลกิเตศวร หล่อด้วยสำริด ปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กรุงเทพมหาน สถาปัตยกรรม พบสถูปมณฑปยอดแหลม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป เช่น สถูปห้ายอดหรือพระบรมธาตุไชยา ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า 3. ศิลปะลพบุรี เป็นชื่อใช้เรียกศิลปะวัตถุโบราณที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงระยะพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 18 โดยมีศูนย์กลางอาณาจักรอยู่ที่บริเวณจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน ซึ่งในช่วงเวลานั้นลพบุรีอยู่ในช่วงภายใต้การปกครองของเขมรและขอม จิตรกรรมในสมัยลพบุรียังไม่มีการปรากฏหลักฐานชัดเจน ประติมากรรม นิยมภาพสลักด้วยหิน โดยเฉพาะหินทราย ส่วนมากนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก และยังมีการสลักรูปเหมือนเช่นรูปของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรเขมร สถาปัตยกรรม ได้แก่ ปรางค์ ปราสาทที่สร้างขึ้นด้วยหินทราย อิฐ ศิลาแลง จึงเรียกว่าปราสาทหินและปรางค์ 4 ศิลปะเชียงแสน เป็นศิลปะภาคเหนือรุ่นแรกๆ ก่อนสมัยสุโขทัย เป็นการรับเอาอิทธิพลแบบอย่างศิลปะมาจากอาณาจักรพุกามของพม่า ทั้งงานด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรม จิตรกรรม ภาพจิตรกรรมฝาผนังปรากฏอยู่ในวิหาร นิยมเป็นเรื่องราวในชาดก ซึ่งเป็นการใช้ภาพสอนธรรมะอย่างแยบยาย น่าเสียดายที่คนทุกวันนี้จิตใจหยาบเสียจนไม่ได้เข้าถึงและฉวยสิ่งต่างๆ เหล่านี้เพื่อสำรวจจิตของตัวเอง ประติมากรรม มีการสร้างพระพุทธรูปที่มีแบบของลัทธิลังกาวงศ์จากสุโขทัยเข้ามาปะปนรูปลักษณ์ โดยส่วนรวมสะโอษสะองขึ้นไม่อวบอ้วน บึกบึน พระพักตร์ยาวเป็นรูปไข่ม้ามากขึ้น พระรัศมีทำเป็นรูปเปลว พระศกทำเป็นเส้นละเอียด สถาปัตยกรรม สมัยเชียงแสนนับถือพระพุทธศาสนานิกายหินยานแบบพุกามและลังกา จึงได้รับอิทธิพลทางศิลปวัฒนธรรมจากพุกามและลังกาด้วยพุทธเจดีย์ส่วนมาก ศิลปะสุโขทัย เป็นศิลปกรรมที่งดงามมาก และจัดเป็นยุคสูงสุดในด้านคุณค่าความงามของศิลปะไทย ศิลปะสุโขทัยนี้ประกอบด้วยการพัฒนาการทางศิลปะตั้งแต่ยุคขอมลพบุรี จิตรกรรม ในสมัยสุโขทัย ภาพจิตรกรรมมีทั้งภาพลายเส้นและภาพเขียนสี โดยเฉพาะการเขียนภาพลายเส้นสลักบนแผ่นหินประดับวัดชุมศรี จังหวัดสุโขทัย เป็นภาพที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะลังกาโดยเฉพาะรูปเทวดาจะมีลักษณะใกล้เคียงกับศิลปะของลังกาอย่างมาก ประติมากรรม เริ่มตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ประกาศตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ประมาณ พ.ศ. 1800 ถึง 1918 เมืองสำคัญทางศิลปะของสุโขทัย มีเมืองสุโขทัยเก่า กำแพงเพชร และศรีชนาลัย สถาปัตยกรรม เป็นแบบอย่างที่มีแบบแผนชัดเจน และได้มีการสร้างสรรค์รูปแบบให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่เห็นชัดเจนเป็นกรุงสุโขทัยแท้ คือทรงดอกบัวตูม หรือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย ศิลปะอยุธยา อยุธยาเป็นอาณาจักรที่ก่อตั้งขึ้นในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 24 ศิลปะต่างๆได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัยได้พัฒนามาเป็นแบบอย่างอยุธยา โดยแท้มี 3 ระยะ คือ ศิลปะอยุธยาตอนต้น พุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 20 ศิลปะอยุธยาตอนกลาง พุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ศิลปะอยุธยาตอนปลาย พุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 23 จิตรกรรม จิตรกรรมในสมัยอยุธยาส่วนใหญ่จะเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา โดยช่วงแรกจะรับอิทธิพลของศิลปะแบบลพบุรี สุโขทัย และลังกาผสมผสานกัน บางภาพจะมีลักษณะแข็งและหนาใช้สีดำ ขาว และแดง มีการปิดทองบนภาพบ้างเล็กน้อย ประติมากรรม พระพุทธรูปปรากฏมีเครื่องประดับตกแต่งมากขึ้น เป็นภาพแบบไทย เขียนภาพแบบไทย เขียนสีแบนๆ เล่าเรื่องด้วยการตัดเส้น และพบวิธีการเรียกว่า เฟรสโก หรือการเขียนสีบนปูนเปียก สถาปัตยกรรมที่พบได้แก่เจดีย์ทรงกลม เจดีย์ทรงเหลี่ยมย่อมุม โบสถ์ วิหาร และมีศิลปะต่างแดนเข้ามามีอิทธิพลปะปนอยู่ จึงมีการผสมผสานแนวความคิดแบบศิลปะอยุธยากับอิทธิพลของต่างแดน ศิลปะรัตนโกสินทร์เป็นยุคสมัยที่ได้รับอิทธิพลแบบอย่างจากตะวันตกเข้ามามาก ศิลปะเริ่มต้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นใน พ.ศ. 2325 จนมาถึงปัจจุบัน จิตรกรรมคงรักษารูปแบบของจิตรกรรมไทยไว้ เช่น การเขียนหนังสือที่โบสถ์สัตพระรัตนศาสดาราม แต่ก็มีการรับเอาอิทธิพลศิลปะตะวันตกเข้ามาผสมผสาน เช่น เทคนิคภาพมองสูง และมีการใช้ทองปิดภาพวาดศิลปินไทยที่สำคัญ ประติมากรรมมีการหล่อการปั้น การแกะสลักพระพุทธรูป และมีรูปสัตว์สิงโต มีการปั้นรูปแบบคนเหมือนจริงขึ้นเป็น รูปปั้นอนุสาวรีย์ของรัชกาลต่างๆ สถาปัตยกรรม มีการสร้างวัดวาอารามขึ้นเป็นจำนวนมาก ปรากฏมีอิทธิพลการสร้างแบบหลังคาโดมโค้ง ซึ่งเป็นการรับอิทธิพลจากตะวันตก เช่น พระที่นั่งอนันตสมาคม เป็นต้น แนวศิลปะผสมระหว่างไทยกับตะวันตก